สาม N Garden นะครับ วันนี้มาตรวจสอบ เออกล้วยที่ทำกลิ่นแล้วก็แต่งสีไว้ ต้นนี้คือต้นที่ใส่สีแดงสตรอเบอรี่แล้วก็ใส่กลิ่นสตรอเบอรี่ไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ ทำการ เอาของเก่าออก ผมเอาของเก่าออกมาแล้ว อันนี้รูนี้นะครับ ผมเอาของเก่าออกมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่แตะใส่สีแล้วก็ใส่กลิ่นเพิ่มเข้าไปนะครับรูพวกนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาออกหมดเลยนะครับต้นนี้ก็คือต้นที่ สูงขึ้นไปนี่นะครับ แล้วก็มี มีเครืออยู่ฝั่งนี้ มีเครืออยู่ฝั่งนี้นี่ฮะเห็นเห็นเครือไหมเครือ เครืออยู่ฝั่งนี้นะครับ เครือมันยังเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมอยู่เดี๋ยวผมจะแต่งสีแล้วก็แต่งกลิ่นเพิ่มนะครับ ฮะอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับ ก็คืออันนี้กลิ่นสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็อันนี้สีแดงสตรอเบอรี่เป็นสีผสมอาหาร เดี๋ยวผมจะทำการเอาสำลีก้อนๆเนี่ยครับนะครับ แล้วก็ทำการชุบสี หนึ่งก้อนอย่างนี้นะครับ ชุบสีหนึ่งก้อน แล้วก็ชุบกลิ่นหนึ่งก้อน แล้วก็จะเอาไป ใส่ไว้ในช่องที่เราเจาะรูไว้ที่ต้นกล้วย อ่ะอันนี้นะครับ อันนี้ผม สีแดงสตรอเบอรี่ผมชุบสีแดงสตรอเบอรี่แล้ว ก็ชุบเท่าที่พอประมาณครับ ไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะกันไปมาก แล้วก็จะสีมันจะไหลออกมาจากจากต้นกล้วยแทน แล้วก็ชุบแค่พอมันหมาดแล้วก็ยัดเข้าไป อันนั้นก้อน ก้อนนั้นผมยัดเข้าไปแล้วนะครับ ยัดเอาด้านสี ยัดเอาด้านที่เป็นชุบสีเข้าข้างในนะครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ก้อนที่สองก็จะยัดเข้าไปเลย อันนี้นะครับ อันนี้เป็นสำลีที่ผมชุบกลิ่นสตรอเบอรี่เอาไว้นะครับอ่าอันนี้หลังจากผมยัดสีชุบสำลีชุบสีเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการ อัดสำลีชุบชุบกลิ่นนะครับ อันนี้ เข้าไปในนี้เข้าไปในรูนี้นะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นสำลีชุบสีผมอยู่ด้านในสองอัน แล้วก็สำลีชุบกลิ่นสตรอเบอรี่เข้าไปข้างในสองอัน นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปิดฝากลับ แล้วก็จะทำรูพวกนี้ต่อไป อ่าอันนี้รูที่สองนะครับ รูที่สองก็จะทำการ แต่งสีแต่งกลิ่น เหมือนกับรูแรกที่ทำไปเมื่อสักครู่นี้ แล้วเดี๋ยวผมจะทำทั้งสามรูเลยนะครับ จะตัดเป็นวิดีโอชุดเดียวกันเลย โอเค ขอบคุณนะครับ